สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Fer.al ครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่านะครับ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมจากเวอร์ชัน PC นะครับที่เปิดมาให้เล่นอยู่บนเวอร์ชันมือถือแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นผ่าน store ไทยเราได้ด้วยนะครับ เกมจะเป็นแนว RPG นะครับ ให้เราไปสำรวจโลกแฟนตาซี แล้วก็เราจะกลายเป็นสัตว์ในตำนานแบบนี้ครับนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งก็ตัวเกมถือว่าภาพสวยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับโหลดผ่าน store ไทยได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของเกมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับมุมกล้องหมุนได้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ประมาณนี้เนาะตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราทำการแบบว่าสมัครก่อนนะครับ โดยใช้อีเมลในการสมัครครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมสมัครเสร็จแล้วก็มันก็จะส่งในส่วนของโค้ดมาใส่ในอีเมล แล้วก็มาใส่ในตัวเกมอีกทีหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับโอเค กดขยายแผนที่ได้นะครับ ดูประมาณนี้นะครับผมมาครับ ตรงแผนที่เราจะเห็นอยู่เห็นไหมฮะว่ามันจะให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผมก็กดคุยไปนะครับ กดค้างนะครับ กดค้างแล้วก็คุยไปนะครับ กดติ๊กติ๊กติ๊กคุยไป โอเค ทีนี้มันจะมี quest ให้เราไปทำนะครับนี่ฮะไปเลยนะครับ ตามที่ลูกศรมันชี้นะครับ มันจะให้เรามาขุดอันนี้ครับ แล้วก็ขุดไปเลยฮะนี่ครับ กดค้างเหมือนเดิมครับ กดค้างขุดไปเรื่อยๆครับผม ขุดไปนี่ครับขุดขุด ขุดจนกว่าจะหมดนะครับ ตามที่ตัวเกมมันให้ทำนะครับผมเนี่ยกดขุดไปเลย กดค้างขุดไปครับ นี่ฮะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมเสร็จ quest แล้วนะครับไปต่อนะครับผมสามารถกดกระโดดได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนะตอนนี้ยังเป็นห้องแบบว่าห้อง ทดสอบอยู่นะครับ ทดสอบเฉพาะเราคนเดียวนะครับ แต่ว่าพอเราออกไปแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอในส่วนของคนอื่นๆที่ออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะพาเราไปนะฮะโอเค นี่ครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคจัดไปนี่คุยไปเลยครับคุยไปนี่ครับ แล้วมันก็จะพาเราวาร์ปไปยังพื้นที่ที่จะมีคนอื่นๆออนไลน์อยู่ด้วยนะครับผมจะเจอคนที่เป็นแบบสัตว์ในตำนานแบบเราเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ นี่มาแล้ว โอเค นี่ครับพื้นที่ นี่ครับผมกดซูมออกมาหน่อย นี่ เราจะเจอคนอื่นเพียบเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนเมืองที่แบบมารวมตัวกันอะไรประมาณนั้นนะครับ เราสามารถที่จะแบบไปดูของดูอะไรต่างๆได้นะครับ ไหนลองไปดูซิ เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ สำรวจเมืองหน่อยนิดนึงนะฮะนี่มาตรงนี้เลย ปึ๊บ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 นี่ครับผม สักครู่ ปึ๊บนี่ฮะมาดูตรง จุดขายของหน่อยซิมันมีอะไรเปล่าตรงนี้ฮะคุยหน่อย โอเค ปึ๊บไม่มีอะไรเลยเว้ยใช่เปล่าวะเนี่ย อ๋อเราต้องเข้าไปข้างในนี้ครับ <laughs> ผมดันไปคุยกับ NPC ซะงั้นนะฮะ รอมันโหลดสักครู่นะครับผม มันอาจจะโหลดช้าหน่อยนิดนึงนะครับ นี่มาแล้ว เราก็เข้ามาดูครับโอ้โหคนอยู่ในนี้เพียบเลยว่ะ กดหน่อยดิกูอยู่ไหนครับผม โอเค นี่ครับนี่เห็นไหมมันจะมีของมาให้เราแบบว่าทำการแบบนี่ฮะใส่ได้นะครับนี่ประมาณนี้ แต่คือถ้าเราจะใส่เนี่ยเราต้องทำการ craft นะเนี่ยมันจะมีให้เรา craft อยู่นะครับ คือเป็นอุปกรณ์ที่ทางตัวเกมมันเอามาให้เราอะนะครับแล้วก็ craft ได้เลยนะครับผมก็ต้องดูก่อนนะว่าจะเอาอะไร ที่มันขึ้นคูเนี่ยคูนี่ได้อยู่มั้ง ลอง craft สิ อันนี้น่าจะ craft ได้นะคิดว่า craft ยัง อ๋อกดค้างครับกดค้างโอเคเรียบร้อย น่าจะ craft ได้แล้วนะครับแล้วก็ของเราหมดแล้วเห็นไหมฮะของเราไม่มีแล้วนะครับโอเคทีนี้เราก็มาดูในกระเป๋าเรานะครับนี่กระเป๋าด้านบนนะครับกดเข้ามาดูหน่อยนิดนึงนี่ นี่ไงโอเคนะครับของที่เรามี จัดไปครับผมนี่กด ดูก่อนนะ นี่ไงโอเคกดใส่ครับเรียบร้อยนี่ หรือว่าจะใส่ของอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับใส่ไปนี่ครับประมาณนี้ ใส่ไปเถอะนะครับมันมีของที่มันเอามาให้อยู่แล้วด้วยนะครับเราสามารถปรับแต่งได้นะปรับแต่งหัวตัวละครปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ยตัวเกมมันจะมีให้เราทำการปรับแต่งอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้เป็นใส่แบบว่าเป็นงวงช้างเนาะนะครับหมวกงวงช้างนี่ใส่แล้วเห็นไหมประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของเมืองอื่นๆนะครับเพราะว่าในเมืองอื่นๆเนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำนะครับผมซึ่งเมืองนี้มันมี quest นะ quest จะไม่มีนะครับเราต้องไปทำ quest จากเมืองอื่นก่อนนั่นเองนะฮะก็กดในส่วนของตรงนี้ครับแผนที่นะครับCity f e r a ตรงนี้เนี่ยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ขยายขึ้นมานี่ครับเอามาดูเมืองไหนดี ไปเมืองไหนดีวะ เมืองนี้ละกันนะครับไปเลยนะครับแล้วก็กด warp ไปนี่ฮะก็รอให้มัน warp พาไปนั่นเองนะครับเกมก็ไม่ได้เล่นยากหรอกนะครับแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยแบบความรู้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับอาจจะแบบแปลเป็นGoogle Translate อะไรเงี้ยก็ช่วยได้แล้วนะครับผมใช้โทรศัพท์แปลอีกทีนึงก็ได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรนะครับโอเคมาแล้วนี่ฮะเหมือนตอนนี้แผนที่มันจะมืดๆนะครับเหมือนหมอกลงอ่ะสังเกตไหมฮะในแผนที่นะครับมันจะมีจุดที่เป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับเรากดเข้ามาดูขยายดูฮะนี่ฮะมันจะให้เราไปทำ quest นะครับผมเราก็ไป วิ่งไปเลยไปเลยครับผมกระโดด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 นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพามาดู quest คร่าวๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราสามารถที่จะแบบสำรวจพื้นที่เหล่านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บหาของต่างๆนี่ฮะกดเก็บเห็นไหมนี่ครับผมทำได้หมดนะ อันนี้ได้ปะ เก็บได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้โอเคสวย ปึ๊บอุ๊ยอันนี้อะไร เก็บครับผมเก็บเก็บได้ทุกอย่างนะครับ ที่มันสามารถให้เก็บได้อะนะครับ ประมาณนั้นอ่ะคุยครับผม กดค้างกดค้างนะครับคุยเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว NPC Quest นะครับ ก็คุยไป โอเค กดไปเลยครับผม ปึ๊บเรียบร้อยฮะมันจะมี quest ขึ้นมาให้นะครับนี่ครับ ก็อ่านดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีหาใครให้ไปคุยอะไรกับใครนะครับขยายแผนที่หน่อยโอเค quest ที่เราจะต้องไปนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีอยู่2จุดนะครับผมเราก็ไปจุดใดจุดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ มันจะมีชี้อยู่นะครับว่าให้เราไปตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับไปตรงนู้นแล้วกันโอเคปึ๊บไปเลยผม โอเค ดีที่ว่ามันแบบว่าวิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามันวิ่งช้านี่ก็แบบโอ้กว่าจะไปได้เพราะว่าแผนที่มันค่อนข้างที่จะแบบกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวนะครับผม นี่ไปเลยปึ๊บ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  นี่ครับก็ถ้าโทรศัพท์ใครที่แบบ มันสเปคไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เล่นไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะครับโอเคมาถึงจุดของมันแล้วนะครับมันก็จะมี quest บอกอยู่นะว่าให้เราทำอะไรบ้างนี่เห็นไหม ไปหาหมวกนะครับแล้วก็หาแบบลูกธนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาตรงจุดนี้ครับจัดไปหมวกนี่ไงหมวก ปึ๊บหาไปนะครับหาให้ครบครับผม มันจะอยู่ในพื้นที่นี่แหละตามจุดที่สีส้มๆเนี่ยครับ แล้วก็หาให้ครบแค่นั้นเองนะครับ นี่ไงเห็นไหม ก็หาไปเลยหาให้ครบไปเลยนะครับตามที่มันกำหนด โอเค ปึ๊บ ไหนอ้อมดูนะครับนี่มันจะมีอยู่ทุกจุดอะนะครับผม ปึ๊บนี่ครับหาไป เรียบร้อย โอเค ชึบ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  อาจจะต้องใช้เวลาในการหานิดนึงนะครับ ก็ผมหาให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับผมก็บรรยากาศตัวเกมเนี่ยก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราทำอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นเกมที่แบบเล่นแบบสนุกๆไปเรื่อยๆนะครับผมยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ ถ้ามีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับผมเอาบรรยากาศให้ดูแบบประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็คลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนครับผมนี่ดูดิเห็นไหมภาพสวยมากครับผม ไปแล้วครับ